สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดปัตตานีนะครับ มาพบปะทีมงานที่จังหวัดปัตตานี ก็ได้มีตัวอย่างหลายท่านนะครับที่ทานกาแฟของเราแล้ว รู้สึกดีนะครับ รู้สึกหายจากอาการป่วย ซึ่งหลายๆท่านก็ป่วยหลายรูปแบบหลายโรคนะครับ แต่หลังจากทานกาแฟpremaxแล้ว คนเหล่านั้นนะครับ อาการดีขึ้นและบางท่านก็หายไปเลย ลืมโรคต่างๆไปเลยนะครับ และวันนี้ท่านแรกที่ผมอยากจะ สัมภาษณ์นะครับ ก็คือคุณอาภาบุญเสริฐนะฮะ
คุณเสก
บุญเสร็จนะครับ ซึ่ง มีพื้นเพอยู่อำเภอโคกโพใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอาภาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไม่ทราบว่าทานกาแฟpremaxมานานยังครับ
ก็มาตั้งแต่เดือน มีนาเมษาค่ะ
มีนาเมษานะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นในร่างกายเราเป็นอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนั้นร่างกายปั่นป่วนมากเหมือนกับคนเป็นโรคเกี่ยวกับโรคอะไรโรควัยทองของผู้หญิงชนิดหนึ่งแต่ว่ามันเป็นแล้วทุกคนรู้สึกว่าการที่มันเป็นขึ้นมาบางคนเขาบอกไปหาหมอตรงนู้นตรงนี้เขาไม่หายบางทีก็เลยมี
ครับ ครับ
ท่านหนึ่งแต่ท่านเจ้าของคนนี้ก็คือเจ้าของบริษัทpremax เขาคุยกับน้องสาวทีเนี้ยน้องสาวเขาไม่อยากทำน้องสาวบอกว่าพี่สาวทำมาหลายยี่ห้อมาก
ครับ อืม อืม
เขาบอกลองให้พี่สาวทำดูเขาก็เลยโทรศัพท์มาพอโทรศัพท์มาปุ๊บเขาบอกเอาลองคุยเขาบอกตอนแรกก็ไม่อยากทำแล้วเบื่อแล้วเพราะมันทำมาเยอะมากแล้วพอทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับสามีนี่มากเรื่องทำไอ้พวกไอ้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ เครือข่ายใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
ถึงทีนี้พอว่า เขาก็เลยอ่ะพอคุยกันเสร็จน้องชุมพลก็บอกว่าเดี๋ยวผมส่งไปให้พี่นะประธานให้ลองทำดู
ครับ
ก็เลยแกส่งมาให้สองกล่องพระส่งมาสองกล่องถามเท่าไหร่เขาก็บอกราคาอะไรเสร็จปุ๊บก็ส่งตังไปให้เรามากินพอกินคืนแรกมีความรู้สึกว่ามันนอนหลับดีนะความรู้สึกว่าที่เราหลับไปอ่ะตอนแรกที่เราหลับตอนที่เรายังไม่ได้กินอ่ะที่เราหลับไปเหมือนเราไม่หลับอ่ะมันความรู้สึกว่าเรามันบอกไม่ถูกอะนะแต่พอเรากินเข้าไปกินกาแฟตัวนี้เข้าไปเราหลับ
ครับ ครับ
พอหลับเสร็จตื่นขึ้นมารู้สึกตัวเราเบา
ครับ
เบาๆแล้วที่เบาแล้วทีเนี้ยเราบอกเรากินไปดูแล้วเรามีโรคโรคหนึ่งพอว่ารอบเดือนเรามาทั้งปี
ครับ
เพราะรอบเดือนเราจะมาไม่เคยหยุดเลยอ่ะทีนี้ไปหาหมอทั่วนะไปหาตรงโน้นตรงนี้ไปกรุงเทพไปมาเราก็ไปมาบ่อยไปหมดไปวัดสังฆทานเราก็ไปมา
ครับ ครับ
ไปทำยังไงมันก็ไม่หายอะไรก็ไม่หายก็ลองกินตัวนี้ไปกินไปกินไปกินไปทีเนี้ยเราหมอก็ต้องไปให้หมอ
ครับ
ทุกวันพุธเราจะต้องไปเจาะเลือดทีนึง8 9 10 12ไปเจาะเลือดเจาะประจำเลือด
ครับ
พอเจาะเลือดเสร็จแล้วพอว่าหลังจากนั้นเขาก็นัดไปฟังผลนัดฟังผลแล้วต้องไปทำอะไรเขาเรียกอัลตราซาวไหมอะ
อ๋อ ครับ
อัลตราซาว
ครับ
5 โมงเย็นแล้วก็เหมือนถอดเสื้อออกแล้วให้เอานมเราไปตั้งและหนีบ
ครับ
แล้วทีนี้มาตรวจที่ท้องเราแล้วก็มันรู้สึกว่ามันจะขาวประมาณนี้เราก็ตกใจนะเอ๊ะมันเป็นอะไรอ่ะเขาก็ไม่กล้าบอกเรา
ครับ
เขาก็ไม่กล้าบอกเราทีนี้เราก็พอว่าน้องก็ให้ตัวนี้มาเราก็กินมาเรื่อยมาเรื่อยพอเราไปหาหมอปุ๊บหมอบอกว่าคุณไปทำอะไรมาทำไมสั้นๆแล้วกันนะตัวเนี้ยไปกินอะไรมาทำไมมันถึงมันหายไปเราก็ไม่กล้าบอกเราก็ไม่กล้าบอกนะเพราะเราไม่กล้าบอกว่าจะกินอะไรมา
ครับ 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 ครับ
ทีนี้เราก็กลัวไงพอรอบหลังหมอก็ให้ไปดูอีกเผื่อแล้วก็เอาแผ่นน่ะแผ่นฟิล์มที่ถ่ายอ่ะมาตั้งและดูดูดูหมด
อืม ครับ
พอดูปุ๊บบอกไม่เป็นอะไรคุณกินอะไรมาเราก็เลยตัดสินใจเอ๊ะทำไงดีวะเลยก็หยิบกาแฟตัวเนี้ย
ครับครับ
ขึ้นมาเพราะว่าเรากลัวแล้วนะเดี๋ยวเขาหาว่าเดี๋ยวจะเป็นยาจากโรงพยาบาลเราก็เลยต้อง
ครับ อ๋อเบื้องต้นก็ไม่กล้าบอกหมอครับ
ใช่ไม่กล้าบอกหมอเลยก็ดึงบอกตัวนี้หมอก็บอกอะไรก็บอกเนี่ยแล้วก็เอาแผ่นกระดาษแผ่นเนี้ย
ครับ อืมครับครับ
แผ่นเนี้ยแผ่นอย่างเงี้ย
อืมอืม
ให้เขาดูพอดูเสร็จอะไรเสร็จ
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยขอเขาบอกว่าแม่เขาเป็นเหมือนกับโรคใช่ใช่ใช่
อ๋อคุณหมอ ขอกาแฟนี้ ครับ
ขอก็เลยให้เขาดูเสร็จก็ดูตั้งแต่นั้นมาคุณหมอว่าเอาจากที่ไหนอะไรไหนเหรอบอกว่าเนี่ยมันเพิ่งเปิดตัวเราก็กินมาเราก็ไม่รู้ว่าคนแต่ละคนมันจะถูกกันหรือเปล่าแต่ว่ากินแล้วเราบอกว่ามันดีเพราะว่าแฟนเราก็กินก็ดี
ครับ ครับ ครับ
ทีเนี้ยก็เลยตัดสินใจแกก็เลยเอาเนี่ยกาแฟเนี่ยไปกินแกไปกินแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตามผลของแกว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าเรา
ครับ อืม แล้วคุณหมอได้มาสั่งกล่องที่สองกล่องที่สามไหมครับ
แกก็สั่งไปนะ
อ๋อ แล้วเรา
แกก็สั่งไป
อาจจะต้อง
แกก็สั่งไปแต่ตอนนี้สงสัยแกอาจจะว่ามีทางโน้นเพราะว่ามันคนทางหาดใหญ่เขาก็ทำเยอะ
ครับ อ๋อครับครับครับ
ใช่ไหมเพราะเราก็แนะนำเพราะหลานเราก็ทำอยู่ทางหาดใหญ่
ครับ ทีนี้สรุปว่าโรคที่คุณหมอไปตรวจครั้งแรกเป็นโรคอะไรฮะโรค
ก็หมอเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นโรคตับอ่ะเป็นโรคตับกับโรค
อ๋อ ในแผ่นฟิล์มมันปรากฏเป็นแผ่นขาวอยู่
ค่ะเป็นแผ่นขาวแต่
แต่หลังจากดื่มกาแฟนี้ไปแล้วปรากฏว่าแผ่นขาวนั้นหายไปจาก
ไม่หายไปเลยหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรเลยคุณไม่
อ๋อแล้วอาการของเราก็เป็นไง
ก็ปกติเขาบอกว่าคุณไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะ
อืม
ตั้งแต่คุณที่เป็นมาที่มาตรวจคุณเป็นมาแต่ตอนนี้คุณไม่เป็นอะไรเลยเราเองก็ยังงงเลยว่า
ครับ ครับ
มันเป็นไปได้ได้ยังไงใช่ไหมว่ามันเป็นไปได้ยังไง
อืม ทานยาตัวอื่นบ้างไหม
เราก็ ไม่เคยทาน
ไม่เคยทานยาเลยกาแฟอย่างเดียว
ไม่เคยทานเลย มาทานกาแฟเพราะทิ้งทุกอย่างที่เราเคยทำมาทิ้งหมดเพราะว่าไม่อยากทำแล้วเพราะว่าหนึ่งค่าใช้จ่ายมันก็สูงสองไหนเราก็ต้องทะเลาะกับแฟนกู้เงินมาทำอะไรก็ไม่ได้อะไรสักอย่างทำมาโอ้เลยหยุดก็เลยมา
สรุปว่า เป็นเพราะกาแฟ อืมอืม ครับ ครับ
work ตัวนี้
อืม
แล้วมันได้ผลด้วยและอีกอย่างแฟนอ่ะเขาก็การันตีตัวนี้ด้วยเพราะว่าแกเป็นโรค น้ำหนักหูไม่เท่ากันแกต้องไปหาหมอทุกเดือนแกจะเวียนหัวมึนหัวพอแกกินเข้าไปแล้วตามข้อแกก็ที่ปวดแกก็หาย
อ๋อ อ๋อ ครับ หายด้วยครับครับ
ค่ะ หาย
สรุปว่าตอนนี้ก็มาทำกาแฟเต็มตัวแล้ว
ถึงว่าลาออกจากงานมาทำกาแฟเต็มตัวแล้ว
ครับ ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ยืนยันได้ว่ากาแฟ premax ของเราเนี่ย สามารถรักษาโรคได้ด้วยนะครับจริงๆก็เป็นกาแฟที่ดื่มเป็นปกติของคนไทยเราแต่ในที่สุดมันหายโรคต่างๆหายไปด้วยโดยธรรมชาติของมันนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่
ยืนยันว่าไม่ได้ทานอย่างอื่นมาก่อน
ใช่ใช่ไม่ได้ทานเพราะว่าเคยทานกาแฟไอ้ที่มันเป็นซองแดงๆอ่ะไอ้กาแฟซอง3 บาทอ่ะกินแล้วมันจะบีบหัวใจอ่ะแล้วตอนพอสายๆหน่อยเหมือนกับว่าท้องเราปั่นป่วนอ่ะมันจะร้องกุกกากกุกกากกุกกากอ่ะนะเหมือนมันบีบอ่ะ
นะครับไม่ได้ทานยา ครับ อ๋อครับครับ ปกติ ครับ อืม อืม ใช่ใช่ อืม
แล้วเรามันบีบหัวใจนะแล้วมันนอนไม่หลับนะเพราะไอ้นี่ตัวเนี้ยพอกินก็ปุ๊บเราก็นอนหลับและสบาย
ครับ อืม ครับผม
แล้วความรู้สึกว่าสมองเรานี่กลับมาเหมือนกับว่าเรา
อืม
เหมือนว่าเราหลับลึกฝันโน่นฝันนี่เราเหมือนก็เรารู้สึกขึ้นมาหมดเออเราจำได้นะแต่ก่อนเราจำไม่ได้เลยนะจำไม่ได้เลยนะ
อืม ครับ
คือแล้วนอนไม่ค่อยหลับ
ครับ สุดยอดครับนี่คือความมหัศจรรย์ของกาแฟ premax ของเรานะครับขอบคุณมากครับคุณราภาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ